ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้ครับ Yada เกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยแอดมินตอบไวมากๆต้อง Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับทุกคนซื้อหลายแพ็คนะครับมีการลดราคาได้นะครับทุกคนต้องใช้ ไอ ดี Password ในการเติมนะครับรับประกันครับไม่มี refund นะหากมีปัญหาเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทักไปสอบถามแฟนเพจแอดมินของเขาได้เลย Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนอ่ะแถม Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนนะทุนจดทะเบียนตอนนี้ ห้าล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหเปิดเวลาทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยแบบใครเติมไม่เป็นหรือใครอยากเติมถูกลงนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ Yada เกมเซ็นเตอร์ครับสวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมนะครับจะมาเปิดตู้กาชา all might นั่นเองนะครับซึ่งเป็นรหัสที่ผมรี ไอ ดี มานะก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่จริงอ่ะคลิปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเกิดขึ้นเลยนะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับทุกคนก็คือสองวันก่อนเนี่ยก็วันที่ all might เข้าแรกๆก็มีคนแบบอยากให้ผมนะครับทำคลิปที่เปรียบเทียบระหว่างอ่าตัวใบเดียวนะครับกับเปิดสิบครั้งนะครับอันไหนมันจะดีกว่ากันนะคือต้องบอกว่าโอกาสเนี่ยมันก็ต้องเป็นสิบครั้งที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับทีละใบเนี่ยโอกาสมันก็ค่อนข้างได้ยากแหละเพราะมันเปิดทีละใบนะครับ <laughs> นึกออกไหมโอเคเนาะแต่ว่าก็อยู่ที่ดวงเขาทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้แต่ว่าคือประเด็นเนี่ยผมอะเล่นมานะครับก็คือมันผิดพลาดตรงที่ว่าผมอะไม่ได้อัพพลังอัพพลังตัวละครเยอะเพราะว่ามันตัวละครมันไม่ได้อะไรเลยผมก็เลยขี้เกียจอัพนะส่วนรหัสไอ้พวกสองจอเนี่ยสองจอบนล่างเนี่ยบนซ้ายบนล่างเอ้ยซ้ายซ้ายบนนะครับแล้วก็จอล่างเนี่ยอืมคือผมมาไปตีสุดยอดทีมเวิร์กอะนะครับในโหมด arena ใช่ในโหมด arena ทุกคนมันก็ถ้าเราเลือกไม่เจอระดับสูงสุดเนี่ยเราไปเล่นระดับล่างๆเวลาเจอเนี่ยก็จะได้เหรียญมาน้อยค่าตอบแทนอะผมก็ได้น้อยไงเออมันก็ได้ประมาณนี้นะครับส่วนรหัสเนี้ยเนี่ยก็ได้มาอยู่ที่เก้าใบนะผมขาดอีกใบหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดจอบนขวานะสิบครั้งส่วนจออื่นอีกสองจอที่เหลือเนี่ยผมจะเปิดแปดใบนะครับแต่ว่ากดทีละใบนะครับทุกคนอันนี้ผมจะกดทีเดียวนึกออกไหมนึกออกเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยเพชรผมยังไม่พอเลยนะเดี๋ยวผมขอหาก่อนโอ้อีกสองร้อยเลยเหรอจะโหดเกินไปนะเอาจริง หาจากไหนก่อน หนึ่งร้อยเหรียญละขาดอีกร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ ร้อยสิบสี่เหรียญนะ เอาไงดี มันต้องมีวิธีบ้างแหละนะครับ นี่เลย โอ้โหให้ตายเถอะ เอาวะ คอมโบพื้นฐาน มา เล่นหาเหรียญกันนะครับทุกคน ฝึกคอมโบโชโตะไปด้วยเลย หนึ่งสองสามสี่แล้วกด E หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ E อ้าวกดไม่ติดไม่มี เรา skill พร้อมก่อน เดี๋ยวผมว่าผมตัดไปตอนผมเปิดเลยดีกว่าทุกคน ก็มากันแล้วนะ เมื่อกี้ผมก็ใช้เวลานานอยู่ประมาณยี่สิบนาทีได้ในการแบบ กดฝึกอะนะครับเพื่อที่จะได้ให้ครบสองร้อยแปดอ่าสองร้อยห้าสิบนะครับทุกคนมา ก็เดี๋ยวไปแลกกันเลยครบแล้วนะ ไม่อยากเจ๊งเหมือนกันนะนานมากเลยว่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเมื่อกี้มีเก้าใบเหรอ มีเก้าใบเหรอ มีเก้าใบว่ะทุกคน ผมต้องไปหาอีก โอเคเดี๋ยวผมไปหาก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆในที่สุดครับโอ้ผมแบบจนแบบผมเล่นจนแบบผมหิวข้าวผมเลยแบบหยุดหยุดแบบหยุดทำแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็มาเล่นใหม่นะครับทุกคนจนได้มาแล้วนะครับผมเอาละฮะเพื่อคนดูนะครับแล้วก็เพื่อตัวผมเองด้วย <laughs> โอเคสิบใบครับโอ้เป็นการเปิดออกมาที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะใจจริงเนี่ยก็อยากทำทุกรหัสนะแต่มันไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับไอไอสองรหัสเนี่ยมันดันจนแบบโอ้โหไม่ไหวจริงๆยากเกินอ่ะถ้าจะทำก็คือยากยากเกินไปแหละนะครับอะไรทำนองเนี่ยนะครับอ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะเกลือหรือเปล่านะก็คือ สิบใบเนาะสิบใบกับหนึ่งใบนะครับรวมเปิดไปสิบแปด ยี่สิบหกนะครับผมมา โอเคทุกคนมา ลุยกันเลยนะ สิบครั้งก่อนไหม เอ้ยตื่นเต้นจัด เอาหนึ่งครั้งก่อนดีกว่า เอาหนึ่งครั้งก่อนดีกว่า เราจะไม่กดแบบ กดลิงก์หน้าจอนะเราจะไม่กดนะครับมา โบะ โบะ เอาอะไรไง จังหวะนี้แหละทุกคนกดสิบครั้งไปเลยครับ ขอเหอะ รีมานานมากอะตั้งแต่เช้าอะ ฮีโร่ครับ พิมพ์ว่าฮีโร่ โอ้โหเจ๊ง รู้เรื่องนะเท่านั้นแหละปิดไปเลยครับ ร้องไห้จะร้องไห้จริง เหนื่อย เหนื่อยมากไหม เหนื่อยไหมเอาแล้วทุกคนยังไม่หมด ยังไม่หมดนะ เจ็ดไปสองหน้าจอครับทุกคน ต้องมีแตกสักจอบ้างแหละเห็นใจผมเถอะ เห็นใจผมเถอะมา เห็นใจผมหน่อยได้ไหมครับ จี เอ็ม ต้องแตกอ่ะ หกใบอ่ะโคตรเยอะเลยนะ <laughs> มีลุ้นกว่าผมว่าหนึ่งใบมีลุ้นกว่าเอ้ยอะไรอ่ะ เอา แสงทองไม่ขึ้นเหรอเมื่อกี้โอ้โหคิดว่าแสงทองขึ้นคือมองไม่ทันนะเมื่อกี้ โอ้โห จบแล้วชีวิตปื้มสเต็ก เอาใหม่ เหลืออีกห้าใบ ฮึบสีทองปรากฏเมื่อไหร่สีทองจะปรากฏครับเนี่ย ใครได้มันดวงดีจริงๆนะอันเนี้ยผมบอกเลย โบะ สีทองมาเหอะสีทองอ่ะโอ้โหยขยันจริงๆเกรดเอเนี่ย โอ้โหหมดหวังแล้วกู ที่ทำมามันคืออะไรกัน โอ้โห โอ้ ขอเหอะ เอาไหม เอาไหมเหอะ เอาไหม มันเข้าใจอะไรผิดปะวะ นี่หน้าตู้ปะเนี่ยโอ้โหออกเยอะกว่าหน้าตู้อีก โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็เจ๊งไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะปรากฏว่าเปิดแบบไหนก็เจ๊ง อยู่ที่ดวงนะครับ บ๊ายบายครับ